เอาละค่ะ อันยองสวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่คริสต์มาสคริสใจ อี พี หนึ่งนะคะ ในที่สุดเราก็ได้เริ่มคอนเทนต์นี้กันสักทีนะคะ สิ่งแรกที่เราจะทำในวันนี้นะคะ ก็คือการแกะกล่องนะคะ ต้นคริสต์มาสนะคะ แล้วก็จัดต้นคริสต์มาส แล้วก็จัดสถานที่ในการจัดคริสต์มาสในวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะ พรุ่งนี้นะคะก็จะมีการจับของขวัญใดๆปาร์ตี้ใดๆโดยสมาชิกของเราก็จะมีนะคะ คนสวยคนนี้นี่เองแล้วก็เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนละกัน
ตั้งแต่นั้นตัวแล้วเหรอ
แนะนำตัวแล้วก็
สวัสดีค่ะ
ฮูดานะคะ แล้วก็พีเชสนะคะ แล้วต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะสมาชิกของเราอีกคน น้องพิมพ์นะคะ
สวัสดีค่ะ
ออมแอมเร็วๆค่ะ แล้วก็ออมแอมนะคะ ส่วนอีกคนนึงนะคะ ยังไม่มาเราก็จะไม่แนะนำกันตอนนี้นะคะ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มการแกะกล่องกันเลยดีกว่า ไปเลย ไปแม่ อันไหนกล่อง อ่าใช่ ไปเริ่ม ล้อมเหรอ ล้อมเหรอ พิมพ์จะติดรอบห้องเลยเหรอ อ่ะ ในขณะที่ออมแอมแกะไปนะคะ เราก็จะมาดูของที่พิมพ์ซื้อนะคะ
อยากซื้อถ่านเลยอ่ะ
น้องพิมพ์ได้กระทำการซื้ออย่างยิ่งใหญ่
ต้องซื้อแหละ อันเนี้ยพิมซื้อ
แล้วก็
ยี่สิบห้าบาท
ซื้อถ่านมาผิดค่ะ
ห้องเขามีแต่มัน
โป้ง
อืมเดี๋ยว
ไปวนกลับไปที่ อ่ะ แม่แรงมาก
ไม่รู้ไม่รู้อ่ะฐานมันอยู่ไหนอะ
A few moments later.
และแล้วนะคะเราก็ได้ต้นคริสต์มาสของเราแล้วค่ะ ยี่โหยี่ฮาตื่นเต้นเกิร์ลมองไม่เห็นเลยเพื่อนพีท
มันก็ไม่เห็นหรอกมึง มันต้องตอนคืน
จริง ใจใดยังไงเฮ้
ปีสร้างตำนานอีกแล้วนะคะ ความครั้งที่แล้ว
นี่งานติดตรงนี้สักอันหนึ่งไหมล่ะ เนี่ยเอาไว้ตรงเนี้ยอันเนี้ยไว้สักอันหนึ่งมึงสูงอยู่นะ มึงสูงเลย ขอบคุณเพื่อนไอนะคะ สูงเลยถึงตัวจะไม่มาจากแกงค่ะ เพื่อนบอกว่าจะมาวันนี้แต่ก็ไม่มานะคะ แกงค่ะ เพราะว่าใช้คำว่าบ้านเรา กูชอบใช้คำว่าบ้านเรา เอามา มาว่าดาตอนนี้คือใบไม้มันบังหน้ามึงหมดเลยเว้ย เอ้ยแรงอะแม่
เปิดไงเปิดไง โอ้โหต้องใช้สามสิบอันด้วย สิบห้า สิบห้าสิบห้านับผิด
นี่นะคะคือต้นคริสต์มาสนะคะ หลังจากจัดเสร็จแล้วนะคะปูดุมกระพริบปูมันกระพริบปูมันกระพริบปูมันกระพริบเลิศจบ และนี่ก็คือนะคะต้นคริสต์มาสของเรานะคะ That is for today นะคะแล้วก็ต้องขอตัวนะคะไปหาอะไรกินเพื่อเติมพลังกันก่อนไว้เจอกันคริสต์มาสคริสใจ อี พี สองนะคะเป็นวันคริสต์มาสนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye เร็ว bye bye เพื่อน bye bye เพื่อน bye bye พิมพ์ bye bye อ่ะให้ดูต้นคริสต์มาสอีกรอบ สวยๆปะแม่ สวยๆปะแม่ เราไว้เจอกัน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย